สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกันตอนกลับบ้านนะคะ เพราะว่า เมื่อตอนเที่ยงป้าตาทาน ผัดวุ้นเส้นในรถ ก็เลยไม่ได้พูดคุย วันนี้คุณลุงแดงเมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระกี่รูปคะ
เมื่อเช้าใส่บาตรพระสองรูป
สองรูป
ถวายภัตตาหารสามรูปเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับว่าวันนี้เราได้ทำบุญใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์
รวมทั้งหมดห้ารูป
รวมทั้งหมด5รูปนะคะนำบุญมาฝากบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง วันนี้เราก็เป็นพามาดูทางกลับที่เราเคยมากันทุกครั้งนะคะ เส้นสังคเลิก เดี๋ยวดูเส้นทางกันนะคะ วันนี้เสร็จเร็ว เพราะว่า ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยมีคนใช่ไหม คนน้อย
มีคนน้อย
คนน้อย
ขนาดน้อยก็40-50 40กว่าฮะ
ป้าตาไปเป็นคนที่49แต่ตอนที่ป้าตาออกมานั่น คนที่55
นี่ห่างคนน้อยนะ
ใช่ แล้วก็ตอนที่ป้าตาออกมานั่นยังไม่เที่ยงเลย วันนี้ไปถึงก็ได้จับคือเร็วอะ ตอนที่ไปจับบัตรคนที่49นี่ เขานั่งรอเนี่ยเป็นเลขที่45อยู่แล้วก็เท่ากับว่า45 46ก็จะไหว เนี่ยป้าตาก็อยากให้ทุกคนมาดูเส้นทางที่สวยงามคุณลุง เดี๋ยวจะถามเรื่องเดิมจากเมื่อวานนะคะ ว่าคุณลุงแดงเนี่ยอยู่ที่ปลวกแดง กี่รอบ
ตั้งแต่ เริ่มทำงานมาเลยทีแรกเลยยังไม่ได้เป็นข้าราชการ จะทำงานอยู่โครงการสอบสวนสิทธิ์ ตอนนั้นยังไม่ได้บรรจุ
อืม อืม
นั่นก็อยู่ปลวกแดงมาหนึ่งรอบ
อืม
แล้วสอบบรรจุได้ก็มาลงที่ดิน แล้วก็อยู่ที่จังหวัด อยู่ที่สำนักงานที่จังหวัดก่อนที่บรรจุได้
อืม
แล้วก็ย้ายมา อยู่ที่จังหวัดอยู่ประมาณสัก3 ปีหรือ4 ปีเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านค่าย
แล้วก็แต่งงาน
แต่งงาน แต่งงานเสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ปลวกแดงอีก
กับ ก็เท่ากับไป
สองละ
สองรอบแล้วก็เกษียณที่
ใช่แล้ว ไม่สองรอบแล้วนะ
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ปลวกแดงอีกประมาณ5 ปี วันนี้ปรับระบบ CPC อะไรใหม่
อืม
ก็เลยกลับไปอยู่บ้านค่ายอีก
แล้วก็เกษียณที่
อ่า ไม่แล้วได้ย้ายกลับไปอยู่ปลวกแดงอีกรอบหนึ่ง
อืม
ทั้งอยู่ทั้งหมดสามรอบ รอบที่สามเนี่ยอยู่เกษียณเลย
อืม
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
รอบที่สามอยู่จนเกษียณ
อ่า เพราะว่า ตอนนั้นปลวกแดงก็เป็นอำเภอใหม่ด้วยแล้วเราอยู่มาสมัยตั้งแต่เป็นกิ่งอำเภอ
อืม
รู้ท้องที่รู้พื้นที่รู้อะไรเยอะ
อืม
เลยก็ให้คนเก่าๆอยู่ เกี่ยวดูระวังลูกถ่ายทางอากาศบ้างอะไรบ้าง
เออจำได้ว่าตอนที่คุณเกษียณเนี่ย คุณยังต้องไปช่วย
เออ ชี้ที่ชี้ระวางชี้อะไรอย่างเงี้ย
ช่วย ช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปช่วยราชการเกือบปีไหม
ช่วยดู ช่วยดูเรื่องสคหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าบางที และยังมีรุ่นน้องที่โทรมาถามใช่ไหม
อ่า ยังไม่เข้าใจ
ไอ้เขา
เพราะว่า ท้องที่ทั้งหมดอ่ะอย่างหมู่หนึ่งปลวกแดงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหมู่หนึ่งเป็นมันก็ เดิมก็เป็นตำบลตาสิทธิ์
อืม
อ่า คือหมู่ทั้งหมดอะเปลี่ยนใหม่หมดเลยในทะเบียนราษฎร์ในทะเบียนครอบครองเนี่ยอย่างที่อ่างเก็บน้ำดอกกายสมัยก่อนเป็นตาสิทธิ์หมู่ห้า ปัจจุบันนี้เป็นตำบลแม่น้ำคูอย่างเงี้ย
อืม
ก็เปลี่ยนชื่อตำบลเพิ่มขึ้นเยอะ มา ก็เลยสับสนเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเพราะว่าตอนที่ผมอยู่นะก็รู้แล้วว่าเออตำบลนี้ได้เปลี่ยนเป็น ชื่อนี้ชื่อนี้แยกหมู่ แยกเป็นกี่หมู่หมู่นี้เดิมมีกี่หมู่ แล้วแยกไปอีกกี่หมู่อะไรเงี้ยผมรู้ไง
อืม
นี่เด็กใหม่ๆเขาไม่รู้ก็โทรมาถาม เพราะมันเกี่ยวกับทะเบียนครอบครองเกี่ยวกับสคหนึ่งไงเพราะสคหนึ่งสมัยก่อนมันมีตำบลตาสิทธิ์
อืม
อ่า ชื่ออยู่อย่างเดียว ตอนนี้มันมีตั้งหลายตำบลแล้ว แยกไปหลายตำบล
กี่ตำบลนะปลวกแดงมีทั้งหมดกี่ตำบลนะคะ
ไปบอกอีกทีแล้วว่าหกตำบล หลายตำบลแล้ว ก็มีตำบลปลวกแดง
อืมตำบลปลวกแดง
อ่าตำบลตาสิทธิ์ตำบลแม่น้ำคูตำบลมาบพร
ตำบลตะสิทธิ์แม่น้ำคู มาบยางพร
ตำบลละหาร
ฮะตำบลละหาร
อ่า ตำบลหนองไร่ หกตำบล
หนองไร่ หกตำบลนะคะ
อ่า
อืมกินเกือบถึงชลบุรีเลยนะ
ก็ถึง
ติดติด
ติดเขตชลบุรีเลย
ติดเขตชลบุรี
ก็ เนื้อที่ของอำเภอศรีราชาเนี่ยอย่างสมัยก่อน อยู่ตำบลตาสิทธิ์เนี่ยสมัยก่อนเขาขึ้นอยู่กับ ตำบลศรีราชาคือหมู่สองหนองขามขึ้นกับอำเภอศรีราชาเขาก็โอนมาให้มาขึ้นอยู่กับปลวกแดง
อืม อืม
อ่า อย่างในเขตบางละมุง แต่บางส่วนก็โอนมาให้อยู่ในเขตตำบลมาบยางพรปัจจุบันนี้
อื
อ่า เนื้อที่กว้าง คือขยายเขตแล้วตั้ง
ตอนนี้
ประชากรมากขึ้นเลยตั้งเป็นอำเภอ
คนเฒ่าคนแก่ก็ล้มหายตายจากไปหมดแล้วนะ
โอ้ย เด็กใหม่ๆ
วันนี้เมื่อวานที่คุณไปงานเผาศพแม่อัยการชัยคุณเจอใครนะ
ก็มารู้จัก
ที่คุณว่าอายุ
อ๋อแม่คุณแม่ทนายการนี่อายุ90
ใช่และที่คุณเจอใครที่คุณบอกว่า
อ๋อ คนที่เขามาลงอะไรจำไม่ได้แล้วว่าแต่ จำหน้ากันได้แกก็บอกว่า โอ้เนี่ย ต้องมาส่งกันหน่อย ก็เอาน้ำยางสมัยก่อนที่บ้าน ธนาคารเขารับซื้อยางแผ่นนะ
อืม
บอกเอาว่ายางมาขายให้เนี่ยตั้งแต่เรายังตัดยางอยู่นะ แล้วแม่เป็นร้านยางที่ รับซื้อน้ำยางที่ซื่อสัตย์
อืม
ไม่มีโกงไม่มีอะไรเลยหาที่หายากว่าเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้นะ
เออโกงตาช่าง <laughs> อะไรเหรอ
เออแกก็เล่าให้ฟังนะเราก็ฟังไงว่า นี่ว่า อย่างว่าการค้าขายมันก็ เนี่ย
ไม่หรอก ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะจะไปบอกว่าเป็นการค้าขายแล้วจะต้องมาโกงมันไม่ใช่
ใช่
คือเราค้าขายอ่ะเราก็ได้กำไรเขาเรียกว่า ตามความเหมาะสมแต่ถ้าเราไปโกงตาช่างเนี่ยอันนั้นแหละเราผิดนะ
ใช่ ใช่
ถูกไหมล่ะเราผิดเราผิดเลยนะเพราะเราเจตนาของเราอ่ะคือเราโกงเขาไง ก็เลยบอกว่ามันไม่ถูก มันดูที่เจตนาด้วย
ก็เหมือนกับแม่ค้า ตามข้างทางเนี่ย ยิ่งหน้าทุเรียนแพงๆเนี่ย สังเกตดูให้ดีๆนะเวลาทุเรียนไปชั่งแล้วดูหลังกิโลด้านหลังด้วยว่ามีเชือกคล้องมีเส้นเอ็นอะไรคล้องอยู่หรือเปล่า บางทีเขาใช้เท้าช่วยเหยียบทำให้
และนี่อีก
น้ำหนักมากขึ้นนะ
ป้าตาเคยเจอไอ้นี่อีก
อ่า ทุเรียนจริงๆมีแค่3 กิโลอ่ะ
มังคุด
อ่า
มังคุดเนี่ยที่เขาหัดเป็นถุงๆอ่ะ
อย่าไปซื้อ
มันเขาให้เราชิมอ่ะมันเป็นมังคุดที่ดีแต่ไม่เป็นถุงๆมันเป็นมังคุดที่
อ่า มันหล่น
เขาหล่น
แล้วค้างคืนแล้วแข็งโป๊ก
แข็งเฟี้ยงหัวหมาหมาร้องเอ๋งเอ๋งเลยแหละ
เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ซื้อข้างทางเนี่ย
ก็เพื่อนเล่าให้ฟังไงแวะซื้อข้างทางกลับบ้านนะเพื่อนอยู่กรุงเทพอ่ะ ก็เลยบอกโทรบอกโอ้เธอเราโดนหลอกว่ะ
รู้ไหมว่า ก็มารับซื้อของเพื่อนผมทุเรียนไอ้มังคุดหล่นเนี่ยแค่กิโลละ2
อืม
บาท3 บาทนะ
ก็เลยบอกว่าถ้าที่หลังเธอจะเอามังคุดเธอบอกเราเดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ให้เลย
ขายข้างทาง
เพราะว่าของเราเนี่ยเราจัดมังคุดให้ใครเนี่ยรับรองเลยเขาจะนึกถึงเราเลยแหละเพราะมังคุดของเราเป็นมังคุดเกรดเอ
โอ้ย เกรดเอ
หรือไม่ก็คือเกรดเอนะของพี่รันก็เป็นเกรดเอ
แล้ว เกรดเอมดไม่มีสักตัวเลยพูดง่ายๆแล้วก็เก็บมาเนี่ยผิวมันแบบเขาใช้เครื่องฉีดฉีดทำความสะอาดอย่างดี
ใช่
แล้วเนื้อของเขาเนี่ยแล้วปลอดสารพวกนี้ปลอดสาร
ใช่ วันนี้เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องปลวกแดงนะคะ
อ่า
เดี๋ยวพอว่างแล้วถ้าป้าตากับคุณลุงแดงไม่ลืมเราจะมาเล่าเรื่องว่า ตอนที่คุณลุงแดง ทำสับปะรดใช่ไหม ใช่ไหมจากข้าราชการแล้วก็
ใช่ใช่
อันนี้ที่ทำสับปะรดเนี่ยเราเกริ่นกันหัวห้องไว้ก่อนเลยว่า เพราะว่าพี่ผู้หญิงใช่ไหม
เออ
แม่ของครูหนึ่งเนี่ยเป็นเกษตรกร
ใช่
เดี๋ยวเรามาเล่ากันว่า คุณลุงแดง มีอาชีพจากข้าราชการและมีอีกหนึ่งอาชีพคือ อาชีพ
ทำไร่สับปะรด
ทำไร่สับปะรดนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันทางนี้เลยนะ ก็เป็นเรื่องเล่า ของคุณลุงแดงนะคะ เรื่องเล่าของผู้เฒ่า ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ ก็กดไลค์ กดติดตามเราไว้นะคะ และเผื่อได้เจอกันในทุกๆวัน ว่างวันไหนก็ดู ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดง ก็จะต้องขอลากันแค่นี้นะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ